รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมปรมีแสวงรุตกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยได้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาติแห่งนี้นะครับผู้ชมครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับปริมาณขยะในบ้านเรานั้นมีมากเหลือเกินนะครับและถึงแม้ว่าเราจะพยายามจัดการให้น้อยลงแต่การจัดการให้หมดไปนั้นก็คงจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากครับซึ่งทุกวันนี้นะครับปริมาณของขยะมูลฝอยครัวเรือนนั้นเพิ่มขึ้นมากเหลือเกินจากการบริโภคของพวกเรานั่นเองแต่วันนี้นะครับเราจะพาผู้ชมไปติดตามดูโครงการดีๆนะครับที่มีชื่อว่าโครงการยกระดับศักยภาพการจัดการและการเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุเหลือใช้จากอุตสาหกรรมอินทรีย์วัตถุและขยะมูลฝอยตามหลักสุขาภิบาลโดยใช้เทคโนโลยีแบบผสมผสานโครงการยาวๆแบบนี้นะครับเขาทำกันได้อย่างไรและนี่คือโครงการที่คิดค้นโดยอาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันในช่วงของเมล็ดพันธุ์ความคิดครับ
ช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิด จากการรวบรวมข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษ พบว่าในปี 2550 ประเทศไทยมีขยะเกิดขึ้นถึง 14.72 ล้านตัน หรือวันละ 40,332 ตัน โดยเป็นขยะในกรุงเทพวันละ 8,532 ตัน หรือร้อยละ 21 ของปริมาณขยะทั้งหมด จากจำนวนขยะที่มากมายเหล่านี้ หากมีการจัดการขยะที่เหมาะสม จะสามารถลดปริมาณขยะที่นำไปกำจัดได้มาก และหากได้เทคโนโลยีที่เหมาะสมในการกำจัดขยะ ยังสามารถนำของเสียจากการกำจัดนั้นมาใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ ได้อีกด้วย การคิดเพื่อหารูปแบบที่เหมาะสมในการกำจัดขยะ และเผยแพร่ถ่ายทอดความรู้ด้านเทคโนโลยีการกำจัดขยะ จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยคลินิกเทคโนโลยี ได้ร่วมมือกับคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยมหิดล พัฒนาเครื่องจักรที่เหมาะสมเพื่อการจัดการขยะชุมชน ภายใต้โครงการยกระดับศักยภาพการจัดการ และเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้ จากอุตสาหกรรม อินทรีย์วัตถุ และขยะมูลฝอย ตามหลักสุขาภิบาลด้วยเทคโนโลยีแบบผสมผสาน โดยคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยมหิดล ได้ให้ทีมนักวิชาการคิด เพื่อทำเครื่องต้นแบบที่เหมาะสมเพื่อกำจัดขยะ
สำหรับ งานวิจัยของทีม นักวิจัยชุดนี้ซึ่งนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชแลมโพแดงเนี่ยนะคะและทีมงานมีอาจารย์ สุวินอาจารย์พิมพ์นะคะ เป็นผลงานที่ดีมากเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยทางศูนย์พัฒนาปัญญาคมก็ได้ลงมาสนับสนุน งานของอาจารย์นะคะพยายามทำโลจิสติกทำอะไรให้หลายอย่างเลยรวมทั้งลงมาร่วมงานเปิดตัวในครั้งนี้ด้วยเพราะเราเห็นว่า เป็นงานที่ ช่วยเหลือชุมชนได้จริงๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมา แผนงานร่วมกันกับทางกระทรวงวิทย์นะคะว่าจะทำให้งานชิ้นนี้เนี่ย ได้ลงไปสู่ชุมชน อย่างเป็นระบบได้ยังไง
จากการทำงานของทีมนักวิจัยมหาวิทยาลัยมหิดล โดยหัวหน้าทีมวิจัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชแลมโพแดง ได้คิดและพัฒนาเครื่องจักร เพื่อจัดการและเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้ ด้วยเทคโนโลยีแบบผสมผสาน โดยคิดเริ่มต้นจากการกำจัดขยะชุมชน วัสดุเหลือใช้ ขยะที่เกิดจากครัวเรือน โดยเทคโนโลยีการกำจัดขยะเพื่อเพิ่มมูลค่าแบบยั่งยืน
เราจะทำไงให้สิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นไปตามธรรมชาติ โดยที่ให้มันย่อยสลายไปเอง เราไม่ต้องไปใช้การเผาการทำลาย สิ่งแวดล้อม ให้เป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อม หรือทำให้เกิดภาวะโลกร้อน เพราะธรรมชาติย่อมเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาและตามธรรมชาติ เราทำไงเอาธรรมชาติตรงนั้นเนี่ยมา apply ลงไปกับเทคโนโลยีให้ใกล้กันที่สุด แล้วก็ปรับกระบวนการให้สั้นลงที่สุด เฉพาะเครื่องความดันสูงเนี่ยทำงานได้ตัวเองได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอยากให้ กระบวนการหรือ สิ่งวัสดุเหลือใช้ที่มีในชุมชนเนี่ย สามารถนำมาใช้หรือนำมาคิด ให้เป็นระบบ ได้ ในที่ที่เดียวกัน เราจะทำไงให้เขาสามารถเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาใส่กับเครื่องนี้ได้ นั้นเราก็จะมีเครื่องย่อยแบบหยาบ หรือถ้าเป็นพวกผักผลไม้นิ่มๆ แล้วก็อาจจะใส่เครื่องเล็กก็ได้ กับการที่เขาจะไปใส่ทั้งลูก แตงกวาทั้งลูกมะเขือทั้งลูก หรือสิ่งต่างๆมันก็จะย่อยสลายช้า แต่พอเรามาใส่นี้เราเพิ่มพื้นที่ผิว ให้มากขึ้น เพราะนั้นการที่จะจุลินทรีย์จะเข้าไป ถึงตัวนี้ได้มันก็จะเร็วขึ้น มันทำงานต่างกัน เพราะว่าที่เครื่องใหญ่ที่เห็นเป็นการย่อยสลายกิ่งไม้ใบไม้ หรือวัสดุทางวัชพืชตัวนั้นเนี่ยเป็นการย่อยเพื่อให้เป็นชิ้น ที่เครื่องตัวเล็ก ชาวบ้านชอบทำ EM ทำปุ๋ยหมัก ทำน้ำหมักอะไรเงี้ยกว่าที่ตัวที่จุลินทรีย์หรือน้ำหมักจะเข้าไปถึงเนื้อเนี่ยใช้เวลาเยอะ แต่ถ้าเรามาใส่ตรงนี้ปุ๊บในเวลานี้เราได้พื้นที่
ด้วยวิธีคิดและค้นหาเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มมูลค่าจากวัสดุเหลือใช้ อาจารย์ชแลมได้ใช้หลักการย่อยสลายแบบธรรมชาติควบคู่ไปกับเทคโนโลยี โดยได้ลงพื้นที่เพื่อสำรวจและวิเคราะห์ขยะชุมชน จากนั้นนำมาพัฒนาเครื่องจักรเพื่อให้สอดคล้องกับการใช้งาน
โครงการนี้เริ่มตั้งแต่ที่ผมลงทำกิจการนักศึกษา แล้วก็ลงชุมชนต่างๆและในเวลาเดียวกันผมก็เคยทำงานด้าน วิเคราะห์และการบริหารจัดการเรื่องขยะ นะฮะในส่วนนี้ แล้วก็ได้เห็นปัญหา และสิ่งหนึ่ง ที่ผม เน้นและ ตั้งเป็นปัจจัยสูงสุดก็คือประเด็นของการนำเสนอเทคโนโลยี ด้านการค้าเพราะนั้นผมจึงคิดหาทางที่จะ ออกหาเทคโนโลยี โดยรวม แล้วเอาข้อมูลเหล่านั้น มาวิเคราะห์และสรุปเพื่อความสมบูรณ์ แล้วให้เหมาะสมกับ ของบ้านเรา เพราะสิ่งที่ผมคิดอย่างที่เรียนแล้วว่าผมอยากสู่ชุมชน นะฮะเอาไปสู่ชุมชนสู่องค์การบริหารต่างๆที่หลากหลายและสามารถทำงานได้ และต้นทุนต้องไม่สูง และการ ดูแลรักษาต้องง่ายและ ราคาถูก
จากแนวคิดกับคำว่าปิ๊ง วัสดุเหลือใช้มีค่าอย่าทิ้ง ช่วยกันคิดเป็นผลิตภัณฑ์ทำให้อาจารย์ชแลมพัฒนาเครื่องต้นแบบการกำจัดขยะแบบผสมผสานสำเร็จ เครื่องย่อยสลายด้วยความดันสูง ซึ่งสามารถย่อยสลายขยะประเภทอินทรีย์ คือขยะพืช ผัก และผลไม้ โดยช่วยในการเร่งการย่อยสลายเซลลูโลสให้มีขนาดเล็กลง ซึ่งการย่อยสลายด้วยวิธีธรรมชาตินั้นจะใช้เวลานานทำให้สิ้นเปลืองพื้นที่ในการกำจัด แต่การใช้พลังงานความร้อนภายใต้แรงดันสูง จะช่วยให้การตัดพันธะระหว่างกลูโคสให้โมเลกุลเซลลูโลสมีขนาดเล็กลง ทำให้ย่อยสลายได้เร็วขึ้น ลดเวลาและพื้นที่ในการกำจัด
ให้ทุกคน ได้รู้จักคำว่าปิ๊ง นะฮะและก็ได้ผล เป็นที่พอใจว่า ทุกคนมีความสุขและมีความรู้สึกที่ดีและพูดกันติดปากว่าปิ๊งปิ๊งไว้ก่อนตอนนี้นะก็คือได้รู้จัก มองสิ่งที่เหลือใช้ แล้วเริ่มคิด แต่แทนที่เมื่อก่อนนี้ของเหลือใช้เราจะเริ่มทิ้ง ใช่ไหมแต่ตอนนี้เริ่มหยุดคิดเพราะเราบอกแล้วว่า ของวัสดุเหลือใช้อย่าเพิ่งทิ้ง ช่วยกันคิดผลิตภัณฑ์
เครื่องย่อยสลายความดันสูง สามารถย่อยสลายวัสดุเหลือใช้ประเภทอินทรีย์ ขยะชุมชน ขยะในครัวเรือน โดยมีขนาดความจุ 30 ลิตร ด้วยแรงดันของเครื่องที่ทำงานด้วยมอเตอร์ เมื่อใส่วัสดุเข้าไป แรงดันจะย่อยสลายด้วยความดันสูง ช่วยลดขนาดของเศษวัสดุให้เล็กลง ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นวัสดุตั้งต้นที่สามารถนำไปเพิ่มมูลค่าเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้หลากหลาย
ขณะเดียวกันแล้วก็สามารถเพิ่มมูลค่าในลักษณะของพลังงานได้จากวัสดุอินทรีย์ออกมาจากเครื่องตัวนี้ ทำได้อย่างไรก็คือสารวัสดุที่ออกมาแล้วเราสามารถเอาไปหีบแห้งหรือเอาไปทำผง เอาไปทำก้อนทำแท่งได้ก็เป็นพลังงานผงพลังงานแท่งนะฮะแต่ถ้าเราต้องการเอาไปทำไบโอแมสใช่ไหมฮะก็เอามาให้เป็นหยาบและแข็งแล้วก็เอาไปสามารถเป็นไบโอแมสได้ แต่ถ้าเราบอกเราต้องการจะไปทำไบโอแก๊ส เราก็สามารถที่จะให้ย่อยสลายลงไปมากที่สุดเพื่อจะเพิ่มพื้นที่ผิวให้มากที่สุดและจะลดระยะเวลาในการที่จะ produce แก๊สของการหมัก จากจุลินทรีย์ได้เร็วขึ้นหรือต่อเนื่องอยากจะทำนะไบโอแก๊สเอทานอล หรือ turbine คือเอาไปใช้ในด้านพลังงานขับเคลื่อนพลังงานหรือไปผลิตเป็นพลังงาน เขาก็สามารถจะทำได้ ว่าจะทำอะไร นะคือไปออกแบบไปดีไซน์ไปพิงเอา ผมอยากให้ทุกคนก๊อป หรือเอาไปดัดแปลงเอาไปทำ แต่ทำให้ถูกวิธีถูกขั้นตอนและถูกหลักเชิงความปลอดภัยคือ safety ตรงนี้ให้มากที่สุด แต่ถ้าจะให้ดีปลอดภัยและคุ้มค่าและเชื่อมั่นและมีความสุขในการใช้งานติดต่อกระทรวงวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี นะในด้านคลินิกเทคโนโลยีเพื่อติดต่อประสานงานกับเรา เราจะช่วยเราจะคิดเราจะจัดทำจัดหา ในส่วนของเรื่องราคาผมคิดว่าไม่ใช่สิ่งสำคัญ
คุณผู้ชมครับหลังจากคิดค้นเครื่องมือนี้ได้แล้วนะครับเทคโนโลยีใหม่นี้ก็พร้อมที่จะถ่ายทอดลงสู่ชุมชนครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปพร้อมๆกับอาจารย์ที่จังหวัดชุมพรนะครับไปติดตามดูการอบรมการใช้เครื่องย่อยสลายขยะเครื่องนี้ส่วนประสิทธิภาพจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ช่วงสาย Trick and Trip คำถาม เครื่องกำจัดขยะด้วยเทคโนโลยีแบบผสมผสานของมหาวิทยาลัยมหิดลมีชื่อเรียกว่าอะไร
3 ทศวรรษแห่งการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคม เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย 30 ปีกระทรวงวิทย์ สร้างงาน สร้างเงิน สร้างคุณภาพชีวิต ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
คุณผู้ชมครับผู้ที่เข้าร่วมอบรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านที่ประสบปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นขยะชุมชนที่มีจำนวนมากหรือแม้แต่ขยะครัวเรือนที่มีจำนวนมากด้วยเช่นกันนะครับซึ่งชาวบ้านที่เข้าอบรมนั้นก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวส่วนขั้นตอนและวิธีการอบรมนั้นก็เป็นอย่างไรเครื่องนี้นั้นจะมีประสิทธิภาพที่ใช้งานได้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวติดตามกันได้ในช่วง Science Hit ครับ
ช่วงสายฮิต เมื่อกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยสำนักส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการบูรณาการแผนงานคลินิกเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนงานจังหวัดและข้อเสนอความต้องการของจังหวัด ประเด็นหลักคือการจัดการขยะชุมชนและเมื่อมหาวิทยาลัยมหิดลพัฒนาเครื่องจักรเพื่อการกำจัดขยะสำเร็จ การถ่ายทอดเทคโนโลยีดังกล่าวจึงเกิดขึ้น โดยวันนี้ทีมงานได้ลงพื้นที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีที่จังหวัดชุมพรซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมาย 5 จังหวัดซึ่งมาจากการร้องขอของชาวบ้านอีกทั้งเพื่อจัดทำเป็นศูนย์ต้นแบบการกำจัดขยะชุมชนด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสมแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นการสัมมนาเรื่องเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับการจัดการขยะชุมชนครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างนักวิจัยกับชาวบ้านที่ประสบปัญหาการจัดการขยะชุมชนเนื่องจากชุมพรเป็นจังหวัดตัวอย่างที่ยังต้องการเทคโนโลยีการจัดการที่เหมาะสมเพื่อลดปริมาณขยะ ซึ่งการจัดการขยะไม่เพียงแต่เน้นในด้านเทคโนโลยีหรือเครื่องจักรเท่านั้นแต่การสร้างความรู้ความเข้าใจและการมีส่วนร่วมของชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถือเป็นปัจจัยสำคัญเพื่อให้การจัดการสำเร็จลุล่วงสมพงษ์คนรักสิ่งแวดล้อมของจังหวัดชุมพรดูเหมือนจะเห็นด้วยกับเทคโนโลยีและเครื่องย่อยสลายความดันสูงนี้เมื่อจังหวัดของเขาได้เป็นพื้นที่นำร่องในการถ่ายทอดเทคโนโลยี
ผมให้เต็มร้อยในความคิด แต่ว่า ในเรื่องผลที่จะออกมาว่าอบรมอะไรได้เท่าไหร่นั้น อย่าเพิ่งประเมินเลยนะตอนนี้นะแต่ความคิดที่เริ่มให้มีเรื่องการอบรมสร้างองค์ความรู้สร้างความตระหนักให้ชุมชนโดยเฉพาะแกนนำชุมชนที่อยู่ในท้องถิ่นด้วยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับ ผม ให้เครดิตกับผู้จัดผู้คิดว่าให้ชุมพรเป็นพื้นที่นำร่องหรือพื้นที่ต้นแบบนั้นคงจะเนื่องจากสาเหตุอื่นมากกว่า สาเหตุแรก คือชุมพรเป็นจังหวัดแรกของภาคใต้ประการที่สอง ชุมพร เป็น พื้นที่ สิ่งแวดล้อม มากกว่าพื้นที่อุตสาหกรรม และสาม จังหวัดชุมพร มีแนวคิดดีๆเป็นพื้นฐานอยู่แล้วในการจัดการขยะหรือในการจัดการสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะ พื้นที่ ตัวอย่างของโครงการแก้มลิงหรือโครงการ เก็บน้ำ เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมตอนนี้กลายเป็นศูนย์จัดการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมด้านเศรษฐกิจพอเพียงแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งน่าสนใจและน่าสนับสนุนอย่างยิ่งโดยเฉพาะเป็นความ คิดริเริ่มและการสนับสนุนจากผู้บริหารสูงสุดของชุมพรคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคนใหม่เรารวมทั้งนายกอบจ.และนายกอบต.ในพื้นที่ และทุกภาคส่วน ถ้าเป็นโครงการเกี่ยวกับสมเด็จโครงการเกี่ยวกับในหลวงแล้วทุกภาคส่วน ให้การสนับสนุนให้ความร่วมมืออย่างดียิ่ง
เครื่องย่อยสลายขยะมีด้วยกัน 3 แบบ ทำงานแยกตามประเภทวัสดุเหลือใช้ที่ต้องการกำจัด คือเครื่องย่อยสลายด้วยความดันสูง ทำงานด้วยตัวเอง กำจัดขยะครัวเรือน ขยะอินทรีย์ได้จำนวนมาก เครื่องกำจัดขยะประเภทกิ่งไม้ ใบไม้ เปลือกทุเรียน และเครื่องกำจัดขยะขนาดเล็กสำหรับใช้ในครัวเรือน
อันนี้ก็เป็นวัสดุที่ใหญ่ 4 นิ้วของท่อนไม้อย่างนี้ หรือก้านปาล์ม4 นิ้วอย่างนี้ เราก็สามารถใส่หรือเปลือกทุเรียนที่มีความ หนาและ ใหญ่อย่างนี้ เราก็ช่วยย่อยในเครื่องนี้ก่อน เพื่อที่จะเอาไปใช้ ในส่วนต่างๆตรงนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเป็นทลายปาล์มนะชุมชนหรือชาวบ้านบอกว่าสามารถเอาไปเลี้ยงวัวได้ จากก้านปาล์มสดหรือกิ่งปาล์มสดนี้ ตอนนี้เนี่ยเขาสามารถจะเอาปาล์มสด เอาไปให้วัว เป็นอาหารสัตว์ได้ หรือถ้าเขา สามารถจะเอาไปคลุมดิน แต่ต้องดูตามความชื้นความเหมาะสมของดินของสถานที่ด้วย เครื่องนี้ก็เหมาะที่จะใช้ในการย่อยวัสดุอินทรีย์เช่นเดียวกัน แต่ คำว่าวัสดุอินทรีย์ในที่นี้เรามีความจำกัดในส่วนของขนาดที่ตัวเล็กอย่างเนี้ยเราก็จะกำหนดของวัสดุที่จะใส่ลงไปในเนี้ยที่ไม่ใหญ่หรือไม่หนาอย่างเช่นเปลือกทุเรียน ลูกพระจันทร์เสี้ยวอย่างนี้ ถามว่าใส่ได้ไหมได้แต่ต้องใช้เวลา แต่เราจะพยายามจำกัดในสิ่งที่จะใส่ด้วยขนาดของเทคโนโลยีข้างในนี้ไว้ ว่าเราจะจำกัดขนาดเท่านี้นะ เพื่อความปลอดภัยและความสามารถของเครื่อง เป็นการลดภาระของสิ่งที่เราเหลือ สิ่งที่เน่า สิ่งที่เสีย แล้วมาใส่เครื่องนี้